อยากจะฝากเพิ่มเติมครับ ไม่ใช่ท่านได้ตำแหน่งแล้ว ท่านได้รับเกียรติจากประชาชนแล้ว ท่านจะลืมที่มาของท่าน ท่านควรจะสนับสนุนเจ้าสัวต่างๆ ที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศนี้ ไปดึงเงิน ยู เอส ดอลลาร์จากต่างประเทศด้วยการทำการค้าที่ยิ่งใหญ่ แล้วกลับมาสู่ประเทศไทยมันคือ สามสิบ กว่าเท่า ไม่ใช่ปล่อยให้คนบางกลุ่มเอาเงินบาทและส่งออกไปเก็บอยู่ต่างประเทศ ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ด้วยความกลัวว่าอาจจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ต่อคนเหล่านั้นได้ นี่คือการทำลายประเทศอย่างแท้จริง เราควรจะสนับสนุน เอส เอ็ม อี ให้สามารถโตขึ้นได้โตขึ้นได้ เราควรจะมีวิธีคิดทำยังไงให้เกือบเกือบสามล้านองค์กร เอส เอ็ม อี ให้เข้ามาสู่ระบบเพิ่ม จี ดี พี ให้ได้ ถ้าท่านคิดไม่ได้ผมมีวิธีครับ นักการเมืองอย่าคิดครับว่าเมื่อท่านได้ตำแหน่งต่างๆแล้วท่านคือผู้กำหนดเกม เพราะไม่มีอะไรเหนือกว่าประชาชน สุดท้ายนี้มีผู้ใหญ่เคยพูดไว้ครับ และผมอยากให้สิ่งที่ผมกำลังพูดปลุกท่านขึ้นมา ปลุกความเป็นพลเมืองดี ปลุกความเป็นประชาชน ปลุกเหตุปลุกผลในหัวใจท่าน ปลุกศักดิ์ศรีในตัวท่าน ปลุกความเชื่อในตัวท่าน เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และถ้าท่านเชื่อผม เชื่อในสิ่งที่ผมกำลังพูด ประเทศไทย คนไทยจะไม่ถูกกดขี่อีกต่อไป And that's one minute ปราศัย with Ram. See you next time.